กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าBy yuนะคะ ตอนที่2เรื่องรสเสน่หาอสูร ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ หัวเด็ดตีนขาดยังไง ต่อให้ผมต้องถือกะลาขอทานเขากิน ผมก็จะไม่มีวันแต่งงานกับยายน้ำเป็นอันขาด เสียงประกาศก้องนั้นดูเหมือนจะยังตามมาหลอกหลอน จนหญิงสาวขึ้นมาบนห้อง พร้อมกับทุ่มตัวลงบนเตียง เนื้อตัวสั่นเทา ชโลธรยกมือขึ้นอุดหู แต่เสียงตัดรอนอย่างไร้เยื่อใยก็ยังคงก้องไปมาอยู่ในหัว หัวเด็ดตีนขาดยังไง ต่อให้ต้องถือกะลาขอทานเขากิน ผมก็จะไม่มีวันแต่งงานกับยายน้ำเป็นอันขาด พี่วี ทำไมพี่วีพูดแบบนี้ หัวใจที่เปลี่ยนไปด้วยความรักที่มีในตัวชายหนุ่ม แตกสลายเป็นเสียงเสียง หญิงสาวอยากจะให้น้ำตาที่อัดอยู่ข้างในใจ ไหลระบายออกมาบ้าง อาจจะพอช่วยให้เธอลดความทุรนทุรายภายในหัวใจ ความเจ็บปวด ลงไปได้ ไม่มากก็น้อย แต่นี่ น้ำตาเจ้ากรรมกลับไม่ยอมรินไหลแม้สักหยด สิ้นสุดแค่นี้ละหรือความรัก ความภักดีที่เธอมีให้เขาตลอดเวลายาวนานที่มา และฝันว่าสักวันหนึ่ง ชายที่เธอได้มอบหัวใจให้ ตั้งแต่แตกเนื้อสาว จะมีเมตตาตอบด้วยความรู้สึก รักเธอเช่นเดียวกัน น้ำ เสียงนั้นแม้เพียงจะแว่ว เพราะมือที่ปิดหูอยู่ แต่เธอก็จำเสียงเขาได้ เรียกไปเถอะ อยากจะเรียกก็เรียกไป แต่ไม่มีวันเสียละ ที่เธอจะไปเปิดประตูให้เขาเข้ามา หัวเด็ดตีนขาดยังไง ก็ไม่มีวันแต่งงานกับยายน้ำ หญิงสาวคิดทวนคำพูดของชายหนุ่มอย่างเจ็บช้ำ เสียงเคาะประตูดังมาอีก แต่เธอยังคงเงียบ จนในที่สุดคนเรียกก็อ่อนใจ พอแน่ใจว่าชายหนุ่ม ได้ไปแล้ว หญิงสาวจึงลุกขึ้น ดวงตาดำราวกับนิลเจียระไน ตวัดไปที่ประตูอย่างแค้นๆราวกับคนที่ทำความเจ็บช้ำน้ำใจ ยังอยู่ตรงนั้น น้ำเกลียดพี่วี เกลียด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  เสียงเข็นเคี้ยวเขียวฟัน ขณะรัวมาตุบๆลงบนหมอน หยุดกึกลงทันที เมื่อประตูซึ่งเธอคิดว่าเธอเป็นคนปิดกับมือและกดล็อกกรอนเอง ถูกผลักเข้ามาโดยแรง เธอเห็นกุญแจสำรองในมือของผู้ที่เข้ามายืนหน้าเครียดอยู่หน้าประตู เข้ามาทำไม รีบแหวเข้าก่อน นั่นแหละร่างสูงถึงได้เข้ามา ทรุดลงนั่งใกล้ๆ โดยเปิดประตูห้องทิ้งไว้ ทำไม เดี๋ยวนี้พี่จะเข้ามาห้องน้องสาวไม่ได้แล้วหรือ ชโลธรพูดไม่ออก เพราะความเจ็บปวดที่อัดแน่นอยู่ในใจ กำลังทำพิษ การที่กรินพูดราวกับจะย้ำความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ ว่าไม่มีวันแปรเปลี่ยนเป็นอื่น นอกจากความเป็นพี่เป็นน้อง ทำให้หัวใจของเธอ เหมือนจะระเบิดด้วยความคับแค้น ปนไปกับความน้อยเนื้อต่ำใจ มีธุระอะไรก็รีบพูดมา บอกเสียงมางเมิน ธุระของพี่ก็คือ อยากจะอธิบายในสิ่งที่น้าเผอิญไปได้ยิน ไม่จำเป็น หญิงสาวตอบเสียงห้วน หน้าเพรียวปลายคางแหลมมนเชิดขึ้นทันควัน อันที่จริง ก็แค่ คุณป้าท่านหวังดี ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น พี่วีไม่น่าคิดมาก หวังดีหรือ เอาอะไรมาพูด หรือน้ำทนได้ ถ้าน้ำจะต้องแต่งงานกับคนที่น้ำไม่ได้รัก เสียงกรินว่าขรึมแล้ว แต่แววตาเครียดยิ่งกว่า ทนไม่ได้หรอกค่ะ หญิงสาวตอบโดยไม่เสียเวลาคิด ชโลธรไม่คิดว่าตัวเองพูดปด ก็เขาถามว่าเธอทนได้หรือ หากต้องแต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก เพราะเขาไม่ได้ถามเธอสักหน่อยว่า เธอทนได้หรือเปล่า หากต้องแต่งงานกับเขา ซึ่งบังเอิญว่า เธอไม่เห็นเป็นเรื่องที่ต้องทนแต่อย่างใด เพราะในเมื่อหัวใจของเธอ ไม่เคยมีชายอื่นเลย นอกจากเขาเพียงคนเดียว นั่นสิ เสียงเต็มไปด้วยกังวานทุ้ม พี่ไม่ควรถาม ก็เพราะอย่างนี้ไงล่ะ พี่ถึงทำตามที่คุณแม่ต้องการไม่ได้ กรินมองหน้าหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆ ซ่อนแววตามองหมางมิดชิด เขาบอกตัวเองว่า เขาพูดความจริงไม่ได้หรอกว่า เขาเคยคิดที่จะแต่งงาน แต่เมื่อรู้อะไรเป็นอะไร ก็จำเป็นต้องล้มเลิกความคิดนั้นซะ เพราะไม่เป็นการยุติธรรม ที่จะลากใครมาร่วมแบกภาระที่เขาต้องค่อยๆสะสางไป ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้เลยว่า จะสามารถแก้ไขได้มากน้อยเพียงใด ต่อให้เขา ขาดใจตายเพราะไม่สมหวังในความรัก ที่ค่อยๆผลิบานอยู่ในหัวใจ เขาก็จะไม่มีวันเห็นแก่ตัวเป็นอันขาด โดยเฉพาะกับผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงหน้า ชโลธรไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขามากไปกว่าเป็นลูกของเพื่อนรักของบิดา ที่พ่อแม่เขารับมาดูแล หลังจากที่พ่อแม่ของชโลธร ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนถึงแก่ชีวิต คุณลุงสายันซึ่งเป็นเพื่อนรักกับบิดาของกริน เป็นนักธุรกิจมีชื่อเสียงโด่งดัง เขาทำธุรกิจหลายอย่าง และมีลูกสาวเพียงคนเดียว และมรดกของ คุณลุงสายัน ก็ตกเป็นของชโลธรเพียงคนเดียว โดยมีทนายเป็นผู้ดูแล รักษาผลประโยชน์ให้ พี่ต้องขอโทษน้ำแทนคุณแม่ด้วย กรินพูดต่อเสียงราบเรียบ บางทีคุณแม่ของพี่ก็ชอบคิดอะไรเขวๆอย่างนี้ ที่เราก็รู้กันอยู่ พี่จึงมาบอกให้น้ำสบายใจได้ ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะลากน้ำมาพลอยลำบากกับภาระในครอบครัวของพี่ไปด้วย ค่ะ เสียงตอบกลับมาเรียบพอกัน หางตาคมดำครับตวัดมองเขาแวบเดียว เอาเป็นว่าน้ำเข้าใจดีแล้ว เท่านี้ใช่ไหมคะธุระของพี่วี จ้ะ ร่างสูงตระหง่านลุกขึ้นเงอะงะอยู่บ้างเมื่อเผชิญท่าทีห่างเหินของหญิงสาว ซึ่งเท่าที่เขาจำได้เขาไม่เคยเห็นกิริยาเช่นนี้ของเธอมาก่อน เมื่อเสร็จธุระแล้วก็เชิญออกไปได้แล้วค่ะกรินคิดว่าถ้าได้ยินเสียงแววแวเข้าใส่ยังจะดีกว่าแบบนี้ซะอีก อ้อ ร่างสูงชะงักนิดนึงเมื่อได้ยินเสียงเย็นๆตามมา ต่อไปนี้ ก่อนจะเข้าห้องใคร กรุณารอให้เจ้าของห้องเขาอนุญาตซะก่อนจะดีมาก อย่าลืมว่าน้ำ ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆสายเลือดเดียวกันกับพี่วี และที่สำคัญ น้ำเองเป็นสาว พี่วีเองก็เป็นนม การจะเดินเข้าห้องหญิงสาวตามอำเภอใจ พี่วีก็ต้องรู้ว่ามันไม่เหมาะกรินหันขวับ ในตาเป็นประกายวาบขึ้น ไม่ต้องบอกหรอก นั่นน่ะพี่จำขึ้นใจ จบคำพูดเหมือนจะเกลี้ยกล่อมลึกๆก็มีเสียงกระแทกส้นสาวโครมครามออกประตูไป และเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหวกว่าก็คือ เสียงบานประตูกระแทกปิดตามหลัง ชายหนุ่มไปแล้วชโลธรนั่งก็นั่งซึม พักใหญ่ๆเสียงเคาะประตูเบาๆอย่างเกรงใจก็ดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงที่เธอคุ้นเคยดี พาเองค่ะพี่น้ำ เข้ามาสิจ๊ะ ประตูไม่ได้ล็อก ผู้ที่เปิดประตูได้เดินเข้ามาในห้อง หลังจากปิดประตูเรียบร้อย ก็คือบุตรสาวคนเดียวของเจ้าของบ้าน อายุอานามอยู่ในวัยรุ่น คือ 18 ปี ลูกบ้านนี้นอกจากจะมีดารภา ยังมีเกงทัศน์ ซึ่งกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย พี่วีว่ายังไงบ้าง พี่น้ำตกลงแต่งงานกันเมื่อไหร่คะ ดารภาซึ่งเพิ่งกลับจากเรียนที่สถาบันกวดวิชาแห่งหนึ่ง เพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยถามเสียงตื่นเต้น ชโลธรเชิดหน้านิดนึงแล้วตอบ โล่งใจกันได้แล้วจ้ะ เพราะพี่วีเขาเพิ่งจะเข้ามาพูดกับพี่เมื่อครู่นี้เองว่า ไม่เคยคิดจะแต่งงานกับพี่เลย รู้เหมือนกันว่าพูดตรงไม่ตรงกับที่ชายหนุ่มพูด เขาเข้ามาพูดกับรอน แต่จะทำไมล่ะ ในเมื่อบทสรุปออกมาในรูปแบบนี้ ก็ไม่ได้แตกต่าง อะไรกัน จะไม่แต่งได้ยังไง ก็ บอกจริงๆว่าพี่โล่งใจ ชโลธรพูดต่อโดยเร็ว เราจะย้ำถึงความรู้สึกของตัวเองให้อีกฝ่ายรู้ เพราะถ้าพี่วีขอแต่งงาน พี่ก็คงไม่กล้าปฏิเสธ เพราะพี่ถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องทดแทนบุญคุณคุณป้า เพราะท่านทั้งสองก็อุตส่าห์เลี้ยงดูพี่มาเป็นอย่างดี เงินสักบาท ส่วนที่เป็นของพี่ ท่านก็ไม่เคยแตะ ท่านให้ทั้งความรักความเมตตา ราวกับว่าพี่เป็นลูกสาวอีกคนของท่านก็ไม่ปาน โอ๊ย ดารภาร้องขึ้น เก็บเอาเรื่องทดแทนบุญคุณ เข้าลิ้นชักไปสักทีพี่น้ำ พี่ก็รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยเห็นบุญคุณอะไร แต่ที่ดูแลพี่น้ำมาตลอด ก็เพราะรักพี่น้ำ เพราะพี่น้ำเป็นทั้งหลาน และเป็นทั้งลูกของเพื่อนท่าน ก็นั่นสิจ๊ะ พี่ถึงบอกว่าโล่งใจ ที่พี่วีมาพูดให้รู้เสียตรงๆ ทีนี้พี่ก็จะสบายใจแล้วล่ะ พูดบ้าอะไรอีกแล้ว ดาริกาเอ็ดหญิงสาวที่เธอรักเคารพอย่างพี่สาวแท้ๆมาตลอด มันจะไปสบายใจได้ยังไง ในเมื่อพี่น้ำรักพี่วีมาตั้งนานแล้ว เราก็รู้กันดีอยู่ ก็แน่ละจ้ะ ชโลธรยังพูดเสียงเรียบ วางหน้าเฉยสนิท ในเมื่อเราเป็นน้อง ย่อมต้องรักพี่เป็นธรรมดา อย่าพูดเลย พี่น้ำ พี่น้องอะไรกัน เราไม่ได้สายเลือดเดียวกันซะหน่อย อย่ามาอ้างข้างๆคูๆเลยค่ะ แต่เอาเถอะ ยังไงมันก็เรื่องส่วนตัวของพี่น้ำกับพี่วี ที่พามาพูด ทั้งหมดนี้ก็เพราะเข้าใจและก็หวังมาตลอดว่า แล้วพี่น้ำก็จะเป็นพี่สะใภ้ พอมารู้อย่างนี้มันก็อดผิดหวังไม่ได้ นี่ถ้าพี่เก่งรู้เข้าก็คงรู้สึกอย่างเดียวเหมือนกันกับพา ชโลธรพูดไม่ออก จะบอกไปก็ไม่ได้ว่า ใจจริงของเธอนั้น มันยิ่งกว่าเสียดายสักร้อยเท่าพันเท่า เพราะมีความผิดหวัง ความเจ็บช้ำน้ำใจรวมอยู่ด้วย พาเคารพการตัดสินใจของพวกพี่ งั้น พาขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ พี่ก็จะออกไปข้างนอกเหมือนกัน ตกตอนเย็นชโลธรกลับจากข้างนอกกำลังจะเดินเข้าบ้าน แต่ก็ต้องชะงักเมื่อพบว่ามีชายหนุ่มที่เธอไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน มานั่งคุยอยู่กับพี่ชายร่วมโลก เธอเตรียมจะถอยหลังกลับ เพื่อไปเข้าประตูด้านหลัง แต่ก็ช่างบังเอิญว่า กรินเงยหน้ามาเห็นเข้าพอดี อ้าว น้ำ มารู้จักกับเพื่อนพี่หน่อยสิ นายทศ ทศพล ทศ นี่น้องสาวเราอีกคน ชื่อน้ำ ชโลธรไม่มีทางเลี่ยง จำต้องไหว้ทัก ซึ่งชายหนุ่มร่างสูงล่ำสัน ก็หน้าขาวสะอาดกราบไหว้ เชิญนั่งก่อนสิครับ ทศพลยิ้มแย้มแจ่มใส ประกายตาของเขาขณะมองเธอรื่นเริง ไม่มีเลสไนอย่างผู้ชายบางคน ผมเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองว่านอกจากหนูพา นายวียังมีน้องสาวสวยอยู่อีกคน ทำไมไม่บอกวะ วี หรือว่าหวง ท้ายประโยคของทศพล หันไปสัพยอกเพื่อนรัก แต่อีกฝ่ายกลับนิ้วหน้าเข้าใส่ พูดบ้าๆหวงเหิงอะไรกัน ก็กันไม่ได้อยู่บ้านซะตั้งนาน แล้วก็เพิ่งกลับมา แล้วจะเอาเวลาที่ไหนมาแนะนำให้รู้จัก ทศพลไม่สนใจสีหน้า แสงตาของเพื่อน หันกลับไปพูดคุยกับหญิงสาวอย่างกันเอง ไม่นานเลย ชโลธรก็รู้สึกสนิทสนมกับเขา ราวกับว่ารู้จักกันมานาน และ ทั้งสองที่เพิ่งรู้จักกันก็คุยกันอย่างออกรส จะสังเกตสักนิด ก็จะพบว่ายิ่งพวกเขาสองคนคุยกันสนุกสนานเพียงไรหัวเราะกันบ่อยขึ้นแค่ไหน เจ้าของบ้านที่นั่งอยู่ร่วมด้วยก็มีท่าอึดอัดและดูมึนทึน เหมือนไม่สบอารมณ์เพิ่มขึ้นเป็นระดับ กระทั่งหญิงสาวขอตัวและลุกขึ้น วันหลังคงได้พบกันอีกนะครับ ทศพลหยอดเสียงหวานในตาพราวไปด้วยรอยยิ้มของเขาเป็นประกายวับด้วยความพึงใจ ขณะมองหญิงสาว พบสิคะ เพราะน้ำก็คงยังอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เว้นเสียแต่ว่าเจ้าของบ้านท่านจะไล่ และถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่แน่ว่าน้ำอาจจะต้องรบกวนคุณทศ ให้ช่วยหาที่อยู่ใหม่ให้ค่ะ บอกมาเลยได้ครับถูกไล่เมื่อไหร่ผมยินดีหาที่อยู่ให้ใหม่เมื่อนั้น แต่ถึงจะยังไม่ถูกไล่ ถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้ทุกเมื่อนะครับ ขอบคุณค่ะ คุยกับคุณทศสนุกจัง ได้ความรู้ก็ตั้งหลายอย่าง ร่างโป่งอรชรขอตัวพระขึ้นข้างบนไปแล้ว ทศพลซึ่งมองตามจนลับตาถึงได้หันกลับมาทางเพื่อนรัก ทั้งสวยทั้งน่ารักมีแฟนหรือยังวะ ใคร เสียงทุ้มลึกมีกังวานค่อนข้างห้วนสีหน้านั้นก็ดูมึนตึง วะ ฝ่ายตั้งคำถามอุทานชุนๆจะใครอีกล่ะก็น้องสาวที่ฉันเพิ่งมีโอกาสรู้จักของแก คนที่ชื่อชโลธรนะสิ จะมีใคร ยัง เสียงตอบลดความกระด้างลงเกือบเป็นปกติ แต่คำถามติดต่อออกมาจะมีกังวานเยาะนิดๆยันหน่อยๆแกสนใจไหมล่ะ ถ้าสนก็ลองยื่นใบสมัครดูสิ ได้หรือวะ ถามแบบไม่รู้ไม่ชี้ ทศพลก็เห็นอยู่แล้วว่าใบหน้าคมคายชวนมองของเพื่อนรักไม่ได้สดใสร่าเริงเลยแม้แต่น้อย เมื่อพูดถึง น้องร่วมบ้าน ทำไมจะไม่ได้ล่ะ แกเองฉันก็รู้จักมานาน รู้ว่าคงไม่ได้หวังเงินทองของยายน้ำ หากว่าแกจะตัดสินใจขอยายน้ำแต่งงานในวันหนึ่งข้างหน้า รวยมากหรือ น้องสาวคนละพ่อคนละแม่ของนายคนนี้ มาก มากซะจนผู้ชายบางคนไม่กล้าหวัง แม้ใจจะรักแสนรัก เนื่องจากฐานะที่ด้อยกว่า เพราะกลัวจะถูกครหาว่า เป็นหนูตกถังข้าวสาร ทศพลสังเกตหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าซุ้มเสียงเพื่อนรักของเขานั้น นอกจากจะฟังเยาะๆยันๆ ยังมีกังวานขมขื่นปนอยู่ด้วย เพราะเขายังพูดต่อเสียงเนิบ ด้วยกังวานรื่นเริง ซึ่งเป็นนิสัยของเขา ฉันว่าผู้ชายคนนั้นคงจะบ้องละมั้ง มีอย่างหรือรักแสนรัก แต่ยังกลัวบ้าๆถึงกับจะปล่อยผู้หญิงดีๆที่ตัวเองรักให้หลุดลอยไป แต่ก็ดีวะ ฉันจะได้ไม่มีคู่แข่ง หรือมีน้อยลง ทศพลลุกขึ้น กล่าวลาด้วยใบหน้าฉับฉายด้วยความสุข ผิดกันอย่างยิ่งกับสีหน้าของเจ้าของบ้าน ที่ลุกตามออกไปส่ง ตอนที่2จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ